ทฤษฎีการกำเนิดสิ่งมีชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการที่บอกว่าชีวิตเกิดจากโคลนในทะเลชีวิตเกิดจากดินและน้ำสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกถูกส่งมาจากนอกโลกไปจนถึงพระเจ้าเป็นผู้สร้างทั้งหมดแต่ทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดก็คือทฤษฎีที่ว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นอย่างช้าๆโดยผ่านกระบวนการชีวเคมีตลอดหลายปีที่สิ่งมีชีวิตมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนเกิดเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์อย่างเราที่เรียกว่าสัตว์ตระกูลไพเมตหรือถ้านึกภาพไม่ออกก็คือลิงนั่นแหละครับมนุษย์วานรยุคแรกมีชีวิตอยู่บนโลกราวๆ4ล้านปีก่อนแถวๆทวีปแอฟริกาด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นทุ่งหญ้าและป่าโปร่งทำให้มนุษย์ในยุคนั้นมีการปรับตัวให้สามารถอยู่ได้ทั้งบนต้นไม้และที่ราบโดยสามารถยืนตัวตรงมีมือสองข้างที่คล่องแคล่วมีสมองที่ใหญ่ขึ้นแต่ยังมีขนปกคลุมทั่วร่างกายอยู่หลังจากนั้นมนุษย์ก็ได้มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆมีลักษณะจมูกที่เปลี่ยนไปมีสัดส่วนแขนที่สั้นกว่าขาสามารถใช้ภาษาสื่อสารกันได้เริ่มเรียนรู้การใช้ไฟใช้เครื่องมือต่างๆจนมาถึงมนุษย์ปัจจุบันที่เรารู้จักกันในนามโฮโมเซเปียนส์แต่ไม่ว่ามนุษย์ของเราจะวิวัฒนาการมาไกลขนาดไหนแต่สิ่งที่ยังตามติดมวลมนุษยชาติมาด้วยนั่นก็คือ มอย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  นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามนุษย์โฮโมเซเปียนในยุคแรกต้องล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหารทำให้บางครั้งต้องมีการวิ่งไล่ตามสัตว์เหล่านั้นด้วยเหตุนี้ขนที่ปกคลุมทั่วร่างกายก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปคือถ้าวิ่งทั้งที่ยังมีขนแบบลิงอยู่ก็คงจะร้อนแย่นะครับขนเหล่านั้นจึงค่อยๆหลุดร่วงไปตามวิวัฒนาการแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ดังนั้นเนี่ยขนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยแปลว่ามันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราหรือเปล่าในทางชีววิทยาประโยชน์ของขนคือสามารถทำให้ร่างกายอุ่นขึ้นได้สามารถป้องกันความร้อนจากรังสี UV ของแดดซึ่งขนที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีก็คือเส้นผมของเรานั่นเองโดยเส้นผมของเราจะช่วยให้สมองของเราไม่เย็นจนเกินไปและไม่โดนทำร้ายจากรังสี UV ส่วนขนตาขนจมูกก็มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้คิ้วเนี่ยคอยป้องกันไม่ให้เหงื่อของเราไหลเข้าตาได้ง่ายๆส่วนขนรักแร้นอกจากมีหน้าที่ลดแรงเสียดสีแล้วก็ยังสามารถกระจายฟีโรโมนเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามได้ด้วยจะเห็นได้ว่าขนตามส่วนต่างๆล้วนมีฟังก์ชันของตัวเองแต่มันมีอยู่ขนหนึ่งครับที่คุณอาจจะสงสัยนั่นก็คือขนเพชรเรียกสั้นๆว่าหมอยนั่นแหละครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกจั๊กจี้เวลาพูดคำว่าหมอยแล้วพวกคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่าหมอย ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่าเอาไว้เรียกสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นเป็นฝอยที่ปลายฝักข้าวโพดว่าหมอยข้าวโพดซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับขนบริเวณนั้นนอกจากนี้ในภาคเหนือก็มีการใช้คำว่าหมอยเรียกสิ่งที่เป็นขนที่ขึ้นตามร่างกายเช่นเคราก็จะเรียกว่าหมอยคางขนรักแร้ก็จะเรียกว่าหมอยแร้ หมอยเป็นขนที่เกิดขึ้นภายหลังจากการเกิดคล้ายกับขนรักแร้ ขนหน้าแข้ง และเป็นขนที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของฮอร์โมนเพศ จะเริ่มมีขนขึ้นเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาว คือเนื่องจากเป็นขนที่เกิดขึ้นภายหลัง ความหยาบหนาและสีขนจึงไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกับสีผมนะครับ ความหยิกความหนาจะแตกต่างกันตามเชื้อชาติและภูมิภาคในโลก ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าการที่มันยังคงอยู่บนร่างกายของเราเนี่ยมันต้องมีหน้าที่อะไรสักอย่าง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรู้หน้าที่ที่แท้จริงของมัน แต่ความเชื่อที่เป็นที่ยอมรับกันก็คือ ป้องกันการเสียดสีเวลาเดินหรือมีเพศสัมพันธ์ ช่วยกักเก็บและป้องกันกลิ่นอับชื้นไม่ให้ออกมานอกกางเกงสำหรับผู้ชายเนี่ยหมอยจะช่วยในการรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสม ช่วยระบายความร้อนทำให้ลูกอัณฑะสามารถสร้างอสุจิได้ดียิ่งขึ้น คุณอาจจะเคยได้ยินบางความเชื่อว่าหมอยเนี่ยสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็มีคนมาแย้งครับว่าถ้าหากคุณดูแลไม่ดีก็จะทำให้เกิดผดผื่นรูขุมขนอักเสบ เกิดการอับชื้น ซึ่งก็จะตามมาด้วยเชื้อราและกลายเป็นที่อยู่อาศัยของตัวโลน แล้วถ้างั้นเราต้องดูแลมันยังไงล่ะครับ จริงๆวิธีการดูแลมันก็เหมือนกับผมของเรานี่แหละครับ ก็คือตอนอาบน้ำก็ชะล้างให้ถึงรากโคน ในส่วนของผู้หญิงแพทย์แนะนำเพิ่มเติมว่าควรหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ผสมน้ำหอม เนื่องจากอาจเป็นสาเหตุของการเสียสมดุลกรดด่างในช่องคลอดได้ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้ง ส่วนใครที่รู้สึกว่ามันยาวไปก็สามารถตัดแต่งเป็นทรงได้เพื่อความเรียบร้อย ผู้ชายเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องทรงหน่อยนะครับ แต่สำหรับผู้หญิงสามารถสร้างสรรค์ได้หลายทรงกันเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นทรง postage stamp ทรง martini ทรง victory อันนี้พูดถึงหมอยนะครับ ไม่ใช่ผม ทีนี้พวกคุณอาจจะมีคำถามว่าถ้าขี้เกียจดูแลเนี่ยโกนเลยได้ไหมครับ ในทางการแพทย์พบว่าการใช้มีดโกนหรือการแว็กซ์ขนเนี่ยอาจเพิ่มความเสี่ยงให้หัวหน่าวหรืออวัยวะเพศเป็นแผล และอาจทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นจะทำให้คันและเพิ่มโอกาสเป็นตุ่มขนคุดบริเวณหัวหน่าวหรืออวัยวะเพศทำให้เป็นผื่นหากแพ้สารประกอบในผลิตภัณฑ์กำจัดขนต่างๆ ส่วนใครที่อยากจะออกบวชจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำทริคเล็กๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นั่นก็คือให้คุณนะครับทำความสะอาดผิวบริเวณอวัยวะเพศก่อนเริ่มโกนขน ใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบนอุปกรณ์ ทั้งก่อนและหลังใช้ ถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยก็ใช้กรรไกรเล็มให้สั้นก่อนแล้วค่อยโกน ควรโกนขนหน้ากระจกเพื่อให้เห็นชัด และป้องกันการถูกมีดโกนบาด หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณค่อยๆโกนขนตามเส้นแนวขน โดยอาจใช้ครีมหรือโฟมสำหรับโกนขนร่วมด้วย และไม่ควรโกนย้อนขึ้นนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดขนคุดได้ เมื่อโกนขนแล้วก็ไม่ควรสวมใส่กางเกงชั้นในและเสื้อผ้าที่คับแน่นเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังระคายเคือง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ สุดท้ายแล้วคุณอาจจะทาโลชั่นเพื่อช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นครับ ประโยชน์ของการโกนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องความสะอาดอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังส่งผลทำให้ความรู้สึกไวขึ้น และรู้สึกดีมากขึ้นเวลามีเซ็กส์และอาจจะส่งผลให้คู่นอนของคุณพึงพอใจมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่ที่รสนิยมของแต่ละคนนะครับว่าชอบแบบไหน เพราะว่าบางคนก็ยังชอบให้ดกดำอยู่ครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยไม่ว่าฟังก์ชันจริงๆของมันคืออะไร แต่การที่มันยังผ่านวิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันยังจำเป็นต่อชีวิตของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะดูแลสวนน้อยๆนี้ของเราให้ดี ไม่ให้รกรุงรังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งแปลกปลอมได้ แล้วพวกคุณล่ะครับ มีวิธีดูแลยังไง ชอบตัดแต่งเป็นทรงไหน สามารถแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ